มีแบบไข่เคลือบข้าวไข่แยกข้าวนะครับมีหลายแบบมากเลยนะครับแต่แต่สูตรของผมเนี่ยจะไม่ใส่ผักนะ ถ้าเป็นถ้าข้าวแบบใส่ผักแบบใส่อะไรนะหอมหัวใหญ่คะน้าหรือซีอิ๊วดำเนี่ย ร้านผมจะเรียกว่าข้าวผัดยุคเก้าสิบ ร้านผมจะเรียกว่าข้าวผัดยุคเก้าสิบ แบบนั้นนะครับ แต่ไอ้ไอ้ผัดแบบเนี้ยผมจะเรียกว่าข้าวผัดธรรมดาข้าวผัดหมูยอข้าวผัดหมูแล้วแต่เลยถ้าเราใส่ข้าวกับไข่นะครับมันจะเป็นข้าวผัดไข่ถ้าเราใส่หมูยอก็จะเป็นข้าวผัดหมูยอใส่หมูก็เป็นข้าวผัดหมูครับง่ายๆเลยใส่หมูสับก็ข้าวผัดหมูสับใส่ผัดใส่หมูชิ้นก็ข้าวผัดหมูหมัก นะครับถามว่ามีกลิ่นหอมไหมนะครับเวลาผัดเนี่ยใช้แล้วใช้เตาบ้านเนี่ยเตาไม่แรงมากเนี่ยมีครับมีกลิ่นหอมแน่นอนครับเดี๋ยวควันมันจะค่อยๆขึ้นเริ่มจากความร้อนมันนะครับ อันนี้คือเราผัด